สนับสนุนโดยปิยเวทวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ วัสดีครับแฟนๆเราตัวไลฟ์ชัยลาดดอททีวีทุกท่านครับผมดิธิทวมระถมครับวันนี้คพี่น้องครับเรามาเจอกับตัวจริงของรถไฟฟ้ารุ่นแรกของเกรดวอลมอเตอร์ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่29ตุลาคมนี้อย่างเป็นทางการวันนี้ตัวไลฟ์ชัยลาดดทีวีนะครับจะพาทุกผู้ชมนะครับมาชมรอบคันกันก่อนมาดูสเปคของรถคันนี้กันก่อนว่าน่าใช้หรือไม่น่าใช้อย่างไรมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นที่เขานํามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์เมื่อครั้งที่แล้วหรือเปล่าเพราะในวันนี้เป็นที่แน่นอนว่า โอล่ากูดแคทคันนี้ที่จะมาจําหน่ายในบ้านเราบีนิวบอดรุ่นย่อยด้วยกันเริ่มมาตั้งแต่รุ่นย่อยรุ่นแรกนะครับรุ่นเริ่มต้นที่รุ่น400เทกนะครับรุ่น400โปรและ500อันตราแน่นอนครับคำว่า400และ500คือสมรรถนะการวิ่งเรนจ์ Range ระยะทางการวิ่งของเจ้าโอร่า o ูดแคทคันนี้เขามีเรนจ์ระยะทางรุ่นเริ่มต้น400กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ1ครั้งและรุ่นท็อปของเขาคือ500นั่นคือ500กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ1งครั ขนาดของแบตเตอรี่ไม่เท่ากันขนาดของแบตเตอรี่ในรุ่นที่อยู่ข้างผมนี่คือรุ่น500อันตรามีขนาดแบตเตอรี่ที่63กิโลวัตต์แาวนะกลมๆอยู่ที่ประมาณ63กิโลวัตต์แอวถ้าเป็นรุ่น400จะอยู่ที่47กิโลวัตต์แาวชาร์จไฟครั้งหนึ่งถ้าเป็น wall charge 10ชั่วโมงต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งถ้าเป็น DC หรือกระแสะตรงก็อยู่ที่6ชั่วโมงและ4ชั่วโมงขึ้นอยู่กับกระแสะไฟน่าสนใจมากๆครับเพราะเขาคือรถไฟฟ้าที่มี r a นจ์ ทางที่ไกลที่สุดในคลาสแล้วในวันนี้นะแต่วิ่งจริงได้มากน้อยแค่ไหนวิ่งจริงตามคําคุยของเขาหรือเปล่าว่า400หรือ500กิโลเมตรตามคําที่เขาคุยหรือเปล่าสัปดาห์หน้าเราไปลอขับกันจริงๆและเราจะมาสรุปให้แฟนๆแฟได้รับทราบว่าเขาใช้งานจริงเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้เรามาดูที่ฟังก์ชันและออปชันของเจ้า O r a Good Cat คันนี้กันก่อนนี่คือรุ่นท็อปของเขาราคาค่าตัววันนี้ยังไม่ทราบทราบวันที่29ตุลาคมแต่คราวๆหนึ่งล้าน กว่าบาทแน่นอนในเรสระยะทางนี้ในออปชันนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าออปชันเขามีอะไรแต่บอกได้เลยว่าออปชันค่อนข้างที่จะดีและมีเทคโนโลยีบางอย่างที่ล้ำสมัยมากๆด้านหน้าค,ค,ครับทุกท่านครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายค่ายเหลือเกินแน่นอนโฟกก็มามินิก็มาแล้วแต่ความชอบแล้วว่าเจ้ากูดแคทคันนี้เนี่ยถูกใจแฟนๆหรือเปล่าแต่ผมบอกได้เลยว่าเขาออกแบบมาในดีไซน์ที่ค่อนข้างลงตัวและถูกใจกับลูกค้าชาวไทยแน่ๆไฟหน้าเทคโนโลยีของไฟหน้าเป็นไฟหน้า แบบ LED นะครับเป็นแบบอัจฉริยะด้วยเปิดปิดไฟหน้าตโนมัติเปิดปิดไฟสูงตโนมัติมีมาให้มีไฟ daytime running ให้และไฟเลี้ยวเป็นไฟทรงกลมนะครับนี่คือไฟเลี้ยวและไฟ daytime running ของเขา ไม่ได้ขี้เรนะเทคโนโลยีไฟหน้าก็ถือว่าใช้ได้แต่ยังไม่ถึงขนาดเป็น Adaptive LED คือยังไม่ได้เลี้ยวตามองศาของโพลารัยยังไม่มีมาให้แค่เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติและเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้มาและวัสดุที่ใช้ในตัวบอดี้ของรถคันนี้ก็แปลกไม่เหมือนกับรถคันอื่นด้วยฝากระโปรงด้านหน้าเป็นเหล็กแต่แก้มข้างนี้เป็นแบบคอมโพสิตนะครับเป็นพลาสติกแข็งแต่ด้านนี้เป็นพลาสติกที่ดู บบาบางมากๆตรงจุดนี้เขามีคานเหล็กรับอยู่ด้านหลังอยู่แล้วแต่ในเรื่องของบอดี้แน่นอนครับเน้นในเรื่องของน้ําหนักเบาแต่เราจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับวัสดุในแบบนี้เพราะเคาะแล้วมันจะเนี่ยมันจะตุกๆ,ๆหน่อยนะครับแต่ตรงนี้จะแข็งนะฝากระโปรงหน้าแข็งแรงที่สุด นี่คือวัสดุอุปกรณ์ของเขามาพร้อมเทคโนโลยีอะไรบ้างครับทานผู้ชมครับกล้องมองรอบคันมีมาให้ในตัวท็อปตัวนี้นะครับเตือนกานชนด้านหน้ามีมาให้ดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลนมีมาให้เตือนรถออกนอกเลนมีมาให้ a d p t i v e Cruise Control มีมาให้ให้มาเต็มใช้ได้นะแต่ดูจากดีไซน์ดูจากอะไรล้วก็ถือว่าใช้ได้นะเซ็นเซอร์หน้ามีมาให้มีเซ็นเซอร์หลังด้วยและเจ้าตัวท็อปตัวนี้นะครับมีระบบช่วยถอยจอดแบบ3มิติด้วยเหมือน H u a w e i H6 ในรุ่นท็อปเหมือนกันก็ถือว่าให้เทคโนโลยี รอบคันมาใช้ได้ทีเดียวและไล่มาด้านข้างที่ชาร์จจะอยู่ด้านซ้ายมืออันนี้ชาร์จได้ทั้งแบบ DC และ AC นะตรงจุดนี้ก็อยู่ด้านซ้ายนี้นะไม่มีปัญหาครับทานผู้ชมในนี้ก็คือเบสิกทั่วไปล้อและยางนะครับทผู้ชมครับถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นคือรุ่น400เทคนะขอบจะเป็นขอบ17ถ้าเป็น400โปรกับ500อันตราจะเป็นขอบ18ลายล้อแม็กคล้ายๆกันอยู่แล้วทั้ง3รุ่นแล้วแต่คนชอบเลยนะว่าชอบหรือไม่ชอบแต่นี่เป็นดิสเบรก4ล้อ้าเบรกแบบนี้นะดูตรงนี้รู้เลยว่าเดี๋ยวเบรกแบบนี้ดำแน่นอนเป็นฝุ่นเบรกแน่นอนตัวนี้ไล่มาด้านข้างนะครับทผู้ ครับหลังคาเป็นแบบทูโทน เป็นสีขาวนี่คือรุ่นท็อปถ้าเป็นรุ่น400 Pro และ400 Tech หลังคาเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่รุ่นท็อปคุณจะเห็นตัวนี้มากระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับหลังคามีพาร์โดมิบซันรูฟมาให้รุ่นท็อปและรุ่นรองท็อปมีพาร์โดมิกซันรูฟมาให้กุญแจเป็นแบบ keyless และความสําคัญของกุญแจนี่นะครับทุกผู้ชมครับมันมีหลายฟังก์ชันที่น่าสนใจในรถคันนี้ไม่มีปุ่ม push start ไม่มีปุ่ม start รถคุณพกกุญแจและเหยียบคันเร่งรถ start ด้วยตัวมันเอง นี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีในเจ้าโอร่า o ูดแค t นี้ดังนั้นหายไม่ได้และกุญแจนี้นะครับในระบบของกุญแจคีย์เ s สนี้เขามีระบบการป้องกันผู้โดยสารที่อยู่ด้านในด้วยนะถ้ามีผู้โดยสารอยู่ด้านในรถล,ล็อกไม่ได้นะครับสมมติเราลืมมีคุณน้องอยู่ในรถและผู้ปกครองออกมานอกรถรถล็อกไม่ได้นะครับทานผู้ชมครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งฟังกชันที่ดีมากๆอ่ะไล่มาด้านท้ายดิสเบรกสล้อนะถือว่าให้มาดี แรงม้านะครับของเจ้าตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือรุ่นท็อปนะครับ143แรงม้า210นิวตันเมตรถ้าดูในเรื่องของแรงบิดนะแรงม้าไม่ต้องพูดถึงก็ได้ดูในเรื่องของแรงบิด210นิวตันเมตรเมื่อเทียบกับบอดี้รถขนาดนี้ถือว่าแรงมากๆใช้ได้แต่เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันเดี๋ยวเราจะไปดูฟิลลิ่งกันว่ากระชับกระเฉงมากน้อยแค่ไหนฟิลลิ่งการใช้งานความเป็นรถไฟฟ้าของเจ้าโอลา g o o ูดแคทจะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าได้รู้กันวันนี้มาชมรอบคันกันก่อน เสวกาศมาเป็นแบบครีบฉลามนะครับมีไฟเบรกตรงที่สามมาให้และนี่ไฟ led ด้านท้ายเป็นไฟ led เต็มระบบด้วยนี่คาดกลางแบบนี้มานะครับใช้ได้แต่ไฟเลี้ยวยังไม่ใช่เป็นแบบ s e เควนเชียนะยังเป็นไฟหลอดธรรมดานะครับตรงนี้ GoodCat ชัดเจนแบ s นี้ r r a ชัดเจน Great Wall Motor ชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจกับเจ้ารีโมทนี้และฝาท้ายนี่นะครับท่านผู้ชมในตัวรีโมทเนี่ยมีสัญ,ญลักษณ์เปิดฝาท้ายให้ แต่ไม่มีไม่สามารถเปิดได้นั่นแปลว่าเวอร์ชั่นของต่างประเทศมีฟังก์ชันเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทแต่พอมาในประเทศไทยเวอร์ชั่นที่ขายในประเทศไทยไม่มีฟังก์ชันนี้เพราะเขาใช้ตัวเดียวกันกับของต่างประเทศแน่นอนเปิดแมนนวลล้วน,วน,วนๆนะครับแต่มันเป็นไฮดรอลิกนะตัวนี้เป็นไฮดรอลิกมาจะคล้ายๆกับไฟฟ้าแต่ใช้ไฮดรอลิกในการเปิดดึงขึ้นมานิดเดียวแหละมันก็เปิดขึ้นมาแล้วเป็นไฮดรอลิกแล้ว วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ภายในนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เร่อะไรนะก็พอใช้ได้และดีไซน์ภายในเนี่ยจะเป็นทูโทนถ้ารุ่นท็อปนี้เป็นทูโทนความเป็นทูโทนแต่วัสดุเนี่ยเป,เป็นพลาส,สติกเยอะไปหน่อยนะตรงจุดนี้นะครับแต่พื้นที่เก็บของเนี่ยใช้ได้เลยมีพื้นที่เก็บของใช้ได้สามารถที่จะพับเบาแน่นอนอยู่แล้วพับเบาเป็น60-40แน่นอนพับราบไปได้นะครับ6 0ส0บสบายแต่วัสดุผมไม่ค่อยชอบว่ะผมว่ามันเป็นพลาสติกเยอะไปหน่อย นะครับดูแล้วมันมันไม่ค่อยแกรนเท่าไหร่นะดูแล้วแต่ฟังก์ชันด้านหลังมาใช้ได้นะในเรื่องของเซนเซอร์นะครับในเรื่องของระบบการถอยจอดต่างๆให้มันดีแต่ตัววัสดุต่างๆเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแกรนเท่าไหร่ แต่เสียงปิดเปิดนี่ก็ดูแน่นๆ่นดีเดี๋ยวเราไปดูภายในซิว่าเจ้าโอลา g o o ูดแคทคันนี้เนี่ยเห็นกระทัดรัดกระทัดรัดแบบนี้เนี่ยนั่งหลังนั่งหน้าเป็นอย่างไรแล้วฟังก์ชันความปลอดภัยหรือฟังก์ชันอำนวยความสะดวกภายในรถเนี่ยมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับและเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังนะครับของเจ้าโอราร o ูดแคทในรุ่นคอปนะ ในรุ่น500อันตราสิ่งหนึ่งที่เปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ต้องพูดถึงก็คือในเรื่องของวัสดุเนี่ยผมค่อนข้างจะติดใจหน่อยนะว่ามันเป็นพลาสติกแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณภาพของพลาสติกนี้เนี่ยใช้งานได้เป็นอย่างไรอย่างเช่นข้างประตูแบบนี้นะครับตัวแผงประตูแบบนี้มันเป็นพลาสติกที่ดูแบบก้องแก้งไปนิดนึงนะอันนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แต่พวก นี่แผงข้างประตูวัสดุพวกนี้ทํามาดูหรูดีนะตัวนี้ตัวแผงข้างประตูแบบนี้ทำมาดีอะ่ะแต่ว่าตัวพลาสติกตัวนี้แหละที่มันดูแปลกตาไปหน่อยและเข้ามาในห้องโดยสารหลังนะครับโหบอกได้คําเดียวดีวะ่ะ หัว oh, ใหญ่หัว oh, นั่งดีเลยนะครับแล้ววัสดุถ้าไม่มองถึงพลาส,สติกข้างประตูเนี่ยนะ mm. ผมถือว่าใช้ได้เลย PVC นะครับนี่เป็นหนังสักรละห์ PVC แล้วก็ทําตัวเนี้ยทำเท็กซ์เจอร์ให้เหมือนกับเป็นสักกลาดแต่ไม่ใช่ก็เป็น PVC ธรรมดามีลายแบบไดมอนด์คัตตัดด้วยนะโอเคอะดูแล้วกระจกไฟฟ้า4บานด้วยนะเป็นกระจกไฟฟ้าแบบออโต้4บานด้วยนะโห oh, ให้มันดีวะนะครับโอ้ oh, ที่วางแก้วน้ำสอแก้วตื้นไปหน่อย นะครับใช้งานจริงผมเจอมาเยอะแล้วแบบนี้ใช้งานจริงตื้นไปนิดนึงแก้วต้องเป็นแก้วเตี้ยนะครับแก้วกาแฟเตี้ยถ้าเป็นแก้วกาแฟสูงเอาไม่อยู่ล้มแน่ๆมีช่องเสียบ USB USB A 1ช่องนี่ที่ใส่ของ คือตำแหน่งนั่งได้เลยวะ่ะโอเคมากๆม,มีไอโ f ฟิกด้วยนะล็อกที่นั่งเด็กด้วยนะครับติดตั้งที่นั่งเด็กได้ด้วยซันรูฟลามมาถึงตรงนี้ให้มาโอเคมากตัวรองท็อปก็มีเช่นเดียวกันตัวท็อปก็มีโอเคนะในเรื่องของขนาดของมิติภายในห้องโดยสารถือว่าดีมากๆโอเคโอเคผ่านผ่านเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้าง มีมือจับทั้ง2ด้านนะแต่ไฟเก่งไม่มีไว้ตรงนี้ไฟเก่งสําหรับผู้โดยสารตอนหลังไม่มีมีสาหรับผู้โดยสารตอนหน้าในห้องโดยสารตรงด้านหน้านั้นปะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับว่ามีอะไรที่เราจะมาอธิบายให้แฟนๆได้รับทราบบ้างออปชั่นเทียบเลยนะปะนี่คือด้านหน้านะคุณผู้ชมค,ครับอย่างที่ผมบอกผมไม่ชอบในส่วนของพลาสติกตรงนี้เท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ตัวเนี่ยแผงข้างนี้ด้วยพลาสติกตรงจุดนี้ดูมัน ไม่ค่อยแกรนเท่าไหร่แต่ว่าพอเลื่อนมาเป็น PVC ในการเดินได้ในการตัดพวกนี้ดูดีมากนะตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยพับเก็บอัตโนมัติด้วยกระจกข้างไฟฟ้านะครับเอ้ยคือมันมีทั้งแบบโอเคกับไม่โอเคผสมปนเปกันมามเนี่ยดีไซน์มีดีไซน์มีเส้นค่อนข้างจะให้รายละเอียดที่ดีปรับไฟฟ้านะเบาะหน้าไฟฟ้า หทิศทางบอดหน้าไฟฟ้า6ทิศทางแต่ผู้โดยสารตอนหน้าเป็นแมนนวลยังไม่ใช่เป็นไฟฟ้าโอเคอ่ะ okay. ถุงลมนิรภัย6-7ลูกเลยนะอันนี้ไม่ต้องห่วงื่องระบบความปลอดภัยมาเต็มนะเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดีกว่านะครับเข้ามาแล้วเยียบเบรกไฟติดทันทีนะครับนี่คือระบบอัจฉริยะของเขากับกุญแจอัจฉริยะของเขา พวงมาลัยเป็นแบบสไตล์เขาอะนะเป็น2ก้านนะครับไม่ใช่3ก้าน2ก้านเป็นมันติฟังก์ชันควบคุมด้านขวานนะ Adaptive Cruise c o n t r o l นะครับเรียกดูหน้าจอต่างๆเนี่ยเรียกดูข้อมูลต่างๆมาหมดด้านซ้ายเรียกดูกล้องรอบคันนี่ดูกล้องอัจฉริยะด้วยรอบคันด้วยสามิติด้วยเออดูดีไว้เยโอเคแล้วก็ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงแล้วก็ปรับโหมดเนี่ยปรับโหมดเครื่องเสียงโอเคเฮ้ยโอเคสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวนะผมลอง Okay. เขาเตือนเราให้ถอดที่ชาร์จออกนะครับเกียร์นะครับ i n d อยู่แล้วนะตรงนี้ i n d อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมมีมาให้คุณชาร์จ u s b นะครับ2ช่อง coverlet หนึ่งช่องดียวมกลกองแกงเหมือนกันไว้ตรงนี้นะครับมีไวเลสชาร์จให้ด้วยไวเลสชาร์จนี่ให้ตัวท็อปนะครับถ้าตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปไม่มีนะให้ตัว range ที่เป็น500กิโลมา นี่เรามาดูนี่เลยเขามีอะไรบ้างนะฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในโหมดพวกนี้นะเราลองเล่นดูดีว่าเดี๋ยวเราดูก่อนนะ<ๆ>เขาน่าจะล็อกอยู่นะครับทานผู้ชมเขาล็อกอยู่เขาล็อกอยู่นะมีบางอย่างล็อกอยู่บางอย่างไม่ล็อกนะครับโอเคไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้โหมดการขับขี่นะครับโหมดมาตรฐานโหมดสปอร์ตโหมดประหยัดโหมดออโต้โหมดขับขี่มี4ีโหมดด้วยกันนะครับอโอเคนะถือว่าให้มาก็ถือว่าใช้ได้นะครับดูหน้าจอนี้ใช้ได้นะหน้าจอนี้ก็ใช้ได้เลย ดูมาตรวัดต่างๆถือว่าใช้ได้เลยนี่เดี๋ยวเราดูนี่กันได้หน้านี่เมนูไม่มีเมนูใช้งานล่าสุดย hey, p p p l e c a r p l เ y กับ Auto a u t o a n o r o i d น่าจะยังไม่ได้แต่เชื่อมต่อ b l บลู o t h ได้แน่นอนมี n a v i g a เ o r ให้เนนี่มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะระบบนำทางเนี่ยมีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย อ่ะนี่นะครับมีระบบการชาร์จอยู่ออนี่วิ่งได้อีก485กิโลแบตเหลืออยู่97%้รแหล่งกำเนิดเสียงอ่ามีเลือกได้ด้วยกู้คืนพลังงานโหมดคันเร่งอัจฉริยะอ่ามีแบบ one pedal ยกคันเร่งกลายเป็นเบรกเยี่ยมให้มาอยู่แล้วรถไฟฟ้ามีมาอยู่แล้วนะครับระบบแอร์ลืมไประบบแอร์นี่เป็นแบบกรอง pm 2.5ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่แอร์เฮ้ยนี่มาอะไรนะมินิใช่ไหมแบบนี้นี่แรงบันดาลใจมาจากมินิเลยเนี่ยปุ่มพวกนี้มินิล้วนๆนะครับนี่แอร์ นี่เปิดแอร์แล้วเรียบร้อยเพิ่มพัดลมโอ้โหใช้ออใช้สัมผัสเอานะครับพัดลมโอเคโอเคพีเอมสอด้วยวัสดุอุปกรณ์ผมก็ว่ามันมันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เลวร้วายเอาตายแล้วไม่ได้ตัดแสงออโต้เวรกรรมล้านกว่าบาทเอาออกไปทําไมวะฟังก์ชันนี้เอา้า นี่ไม่ได้ตัดสงยออโต้นะและมีที่เสียบ USB ตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ่านผู้ชมเอาไว้เวลาติดกล้องหน้ารถเขาจะมีที่เสียบ USB ตรงนี้ไว้ให้ไม่ต้องมาลากสายอะไรให้วุ่นวายนะรถจีนส่วนใหญ่จะมีฟังก์ชันนี้มาให้อันนี้เป็นรายละเอียดที่ดีามากๆสรุปนะนี่แต่ขนาดมันดีนะขนาดมันใหญ่ดีผมชอบนะขนาดของเบาะเบอรมันดีนะเนี่ยมีไวเลสชาร์จม,มันมีที่วางของนี่เก็บของ ให้วัสดุอุปกรณ์มาดีใช้ได้นะครับทานผู้ชมให้วัสดุอุปกรณ์มาเยี่ยมเลยแต่บางอย่างเนี่ยอย่างไอตัวเนี้ยตัวที่เป็นเงินเงินตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะหมองมันจะลอกมันจะอะไรหรือเปล่ามีที่วางแก้วน้ำสองแก้วตรงนี้ที่วางของตรงนี้มันก็พอตัวของมันอยู่นะเราดูกันเลยไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟอันนี้ก็ไม่มีไฟแน่นอนนะครับท่านด้านหน้าไม่มีไฟไม่มีไฟแน่นอนมีกระจกให้แต่ไม่มีไฟให้นะที่ เก็บแว่นตานะครับไฟไฟ,ไฟเก่งเป็น LED นะแล้วก็เป็นแบบดิมด้วยเฮ้ยถือว่าดีถือว่าดีนะครับเปิดไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนี่เปิดไฟฟ้าแต่เป็นไม่ได้เป็นแบบ one touch นะเป็นไฟฟ้าธรรมดานะครับต้องคาไว้นะเนี่ยปล่อยก็หยุดปล่อยก็หยุดนะครับแล้วเปิดไม่ได้เต็มบานนะเปิดได้แค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ก็ให้มาระดับหนึ่งให้มาดีใช้ได้ระดับหนึ่งจะจบไฟฟ้าเป็นออโต้นะ สี่บานเป็นออโต้หมดเยี่ยมมากอันนี้ลำโพงตัวท็อปนะครับลำโพงเคลื่อนเสียงลำโพงจะเป็น6จุดถ้าเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวกลางจะเป็น4จุดนะครับ4ตำแหน่งพวงมาลัยปรับระดับโหสองทิศทางวะไม่ใช่4ทิศทางแต่หน้าจอมันใหญ่ดีนะนี่มันเป็นหน้าจอแผงเดียวเลยเนี่ยยีกว่าน,นิ้วนะครับหน้าจอแผงเดียวเนี่ยเหมือนเม r c e d e s Ben บนหน้าจอแผงนี้นะครับช่องแอร์เป็นแบบนี้นะดีไซน์มาใช้ได้นี่ที่เก็บ ของของเขานะพอได้อยู่แต่นั่งดีว่ะนั่งใช้ได้เลยสัปดาห์หน้าเราไปลองขับนะครับแล้วเราจะรู้กันว่าเป็นอย่างไรเจ<ร>๋งดีเจ<ร>๋งดีไปครับทานผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูในอีกรุ่นหนึ่งนะครับคือ400 Pro เป็นรุ่นกลางหรือรุ่นรองท็อปนั่นเองเพราะตัวนี้รุ่นท็อปของเขาล้านกว่าบาทแน่นอนตัว400 Pro หวังว่าไม่ถึงล้านนะแล้วตัวเริ่มต้น400 Tech หวังว่าจะอยู่ที่ประมาณ9 0 0 0 0 0นิดๆมันก็ เหยี่ยเยปับ๊บทํางานทันทีก็โอเคนะโอเคนะภาพรวมก็ได้ว่ะแต่นี้ไม่ใช่เว้ยตัวนี้ไม่ใช่เว้ยอ่ะอเดีเ๋ยวเรา,า,าไปดูกันในตัวของ400 Pro กันนะครับว่าเป็นอย่างไรไปครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือเจ้า ORA Good Cat นะครับในรุ่น400 Pro นะเป็นรุ่นรองท็อปของโ r a g o o d c a t ในวันนี้ระยะทางต่อการชาร์จไฟ1ครั้งอยู่ที่400กิโลเมตรแต่ออปชั่นอื่นๆใกล้เคียงกับเจ้าตัวท็อปนะความเร็วสูงสุดก็อยู่ที่152กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันไฟหน้าอาัจฉริยะเหมือนการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้แต่ฟังก์ชันความปลอดภัยบางอย่างหายไป Adaptive c r u i s ก c ุ n t r o นยังมีมาให้แต่เซนเซอร์หน้าหายไป อันนี้เป็นทูโทนนะตัวลิ้นตัวนี้นะครับเป็นสีดาก็โอเคนะแต่ล้อและยางขนาดเท่ากับเจ้าตัว500อันตราไล่มาด้านท้ายนะครับท่านผู้ชมครับด้านข้างเหมือนกันไล่มาลายล้อแม็กนะครับเป็นดิสเบรกสีล้อเหมือนกันแบรนด์ยางเหมือนกันกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับหลังคาสีเดียวกับตัวรถเป็นพาโนรามิกซันรูฟด้วยเให้มาดีกุญแจเป็นแบบคีย์เลสอยู่แล้วนะครับเปิดปิดออโตอยู่แล้ว พับไฟฟ้ามานะเป็นทูโทนนะตัวชายนี้เป็นสีดำด้านท้ายนะครับทานผู้ชมครับเหมือนกับเจ้าตัว500คือในเรื่องของฟังก์ชันที่ขาดหายไปนะครับในกุญแจรีโบทคุณมี Switch, สวิตสําหรับเปิดฝากระโปรงท้ายแต่ไม่ทํางานนะครับสวิตนี้มีมาให้ในตัวเวอร์ชั่นต่างประเทศในเวอร์ชั่นจีนมีแต่ในเวอร์ชั่นไทยไม่มีเปิดแมนวนวลและ เป็นไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับไม่ได้มีความไม่มีน้ําหนักอะไรธรรมดานะครับสบายสบายวัสดุตัวนี้จะเป็นสีดำละนะเป็นพลาสติกสีดาไม่เหมือนตัวท็อปตัวท็อปจะเป็นสีเบจนะครับหรือว่าสีเนื้อนั่นเองนะให้มาเหมือนกันไม่มียางอะไรนะเป็นชุดซ่อมยางนะครับตัวท็อปก็เป็นชุดซ่อมยางเหมือนกันนะครับมีที่บางสายตามาให้โอเคอ่ะพับเบาเหมือนกันนะครับพับดึงสลักตัวนี้แล้วก็พับเบาเป็นแบบ 60- 40เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่แล้ว เซนเซอร์ S S หลังมีมาให้นะครับออร่ากูดแคทชัดเจนแบตช์ของเขานะตัวนี้ตัวรองท็อปยังให้ตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันทุกู่ชมครับว่าภายในของเจ้าตัว400 Pro ตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากตัว500 Ultra บ้างครับภายในครับผมนี่คือภายในผู้โดยสารตอนหลังนะครับของเจ้า Aura g o o d Cat 400 Pro นะตัวรองท็อปนะครับหรือรุ่นกลางตัวนี้ราคาไม่ถึงล้านแน่แน เรนจ์ระยะทางนี้ถึงล้านไปไม่ได้นะครับต้องไม่ถึงล้านดูวัสดุภายในกัทุกท่านครับวัสดุภายในก็ยังเป็นหนังสังเคราะห์ PVC สังเคราะห์นะแต่เป็นสีดำแล้วถ้าเป็นตัว500อันตราตัวนั้นเป็นทูโทนนะครับนี่เดินได้สีฟ้าตามสไตล์ของความเป็นรถไฟฟ้าใช้สีฟ้าเป็นสัญ,ญลักษณ์แต่วัสดุอุปกรณ์ก็เหมือนกับเตัว500อันตรานะครับพลาสติกตรงนี้ผมไม่ชอบเพราะว่ามันดูกองแกงเกินไปแต่แผงประตูทั้งหมดนี้ดูดี กระจกเป็นไฟฟ้า4ีบานเหมือนกันนะครับพื้นที่ห้องโดยสารเท่ากันนะเข้ามานั่งในห้องโดยสารแล้วโอเคมี USB ให้1ช่องนะครับแต่มันกองแกงหักแน่นอนใช้ไปไม่กี่ครั้งหักแน่นอนในเรื่องของวัสดุบางอย่างผมว่ามันก็ยังไม่ได้ดูเนี้ยบมากมายนะครับเป็นในเรื่องของการใช้งานจริงที่วางแก้วน้ำสอแก้วที่พับแขนโอเคมากๆแต่เหมือนเดิมตื้นนะครับใช้งานยากหน่อยนะ ที่ใส่ของแต่เฮดรูมดีมากเล็กรูมดีมากตรงจุดนี้ก็ต้องยอมรับเขานะว่าในเรื่องของห้องโดยสารในเรื่องของพื้นที่การใช้สอยเนี่ยโคตรใหญ่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านทุกท่านครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่แตกต่างจากตัวนู้นและสั่งงานด้วยเสียงยังไงครับแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูในตำแหน่งของผู้ขับนะครับของเจ้า Or ลา Good c แ t ในรุ่น400 p ป o ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อป นะราคาคาดกันว่าไม่เกินล้านหรอกตัวนี้จุดเด่นสําคัญนะครับของเจ้าโอร่านะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นยันรุ่นทอ็อปสิ่งหนึ่งที่เราต้องจําไว้เสมอคือในเรื่องของการสตาร์ทเราไม่มีปุ่มสตาร์ทเลยนะครับขึ้นมาขอให้คุณพกกุญแจไว้และเหยียบเบรกลดสตาร์ททันทีนะครับนี่คือระบบสตาร์ทของ o อ a ่า o ูดแคทและวันที่คุณจะดับเครื่องกดปุ่มนี้ เครื่องดับนะครับนี่คือระบบการทํางานของเขานะ,ะไม่มีปุ่ม push start อีกต่อไปแล้วพวกกุญแจไว้กับตัวขึ้นมาเยีย yeah. บทํางานหมดนะครับดับเครื่องนะครับก็ปุ่มนี้ทํางานสั่งงานด้วยเสียงได้อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของรถกันดีครับว่ามีอะไรบ้างครับนี่คือภายในของรุ่น400 Pro นะครับท่านผู้ชมครับเบาะไฟฟ้านะ เป็นบอแบบไฟฟ้านะครับเหมือนกับรุ่น500อันตรานะครับก็ถือว่าใช้ได้แต่ผู้โดยสารด้านหน้านะครับเป็นแมนนวลก็โอเคนะเป็นสีดำนะครับมันก็จะดูอีกสไตล์หนึ่งก็จะดูทัฟทัฟแมนแมนดีอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านล่ะครับว่าชอบหรือไม่ชอบเข้ามาข้างในผมอะไรแต่ผมอะไรเนี่ยในตัว500ดีกว่านะในตัว500อันตราดูดีกว่าใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ดีกว่าไม่มีปุ่มพุชสตาร์ทใดๆนะ ไม่ต้องหาไม่มีเขาทํางานฟังก์ชันแบบออโต้เฮ้ยโอเคนะคือข้างในเหมือนกันเลยเนี่ยเกียร์นะครับ i n d อยู่ตรงนี้ที่ช่องเสียบ usb 2ช่องนะครับนี่มินิมาเต็มเต็มเหมือนเดิมนะครับเป็นในเรื่องของการเปิดปิดแอร์นี่หน้าจอหน้าจอเหมือนกันนะครับในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเหมือนกันมีระบบในเรื่องของ adaptive cruise control เพราะว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบมันติฟังก์ชันนะครับนี่ ให้มาดีนะให้มาดีชอบชอบชอบเขาให้ระบบมาค่อนข้างที่จะดีหนะน้าจอเป็นแบบสัมผัสนะครับเหมือนกันให้มาดีวะให้มาโอเคมากๆเฮ้ยมีอะไรบ้างนี่มีรหัสด้วยนะมีรหัสเข้าหน้าจอด้วย,วยนี่เล่นจุกได้ด้วยเออเฮ้ยอันนี้มีอะไรอุปกรณ์ที่จับคู่ได้บลูทูธ WiFi อันนี้เชื่อมต่อได้อยู่แล้วนะครับเครื่องเสียงยนี่มีเนมาให้ในทุกรุ่นย่อยถือว่าดีมากภายในอะ่ะมันไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายแต่เดี๋ยวเราจะมาสั่งงานด้วยเสียง สวัสดีโอร่าค,คำสั่งเสียงจะเริ่มต้นที่สวัสดีโอราสวัสดีโอร่าเ,เปิดซันรูฟรรค,คือคำสั่งเสียงของรถของจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะเสถียรและพัฒนามาดีและสั่งงานด้วยภาษาไทยได้โอเคนะสวัสดีโอรา ปิดซันรูฟโอเคค่ะฉันจะปิดซันรูฟนะครับก็โอเคนี่คือฟังก์ชันที่ง่ายๆเพราะฟังก์ชันพวกนี้ครับท่านผู้ชมครับคำสั่งเสียงนี่มีหมด40 50คําสั่งเสียงอะ่ะเราก็ต้องมาเรียนรู้กันนะครับว่าคําสั่งเสียงไหนที่เราใช้งานบ่อยหรือว่าอะไรก็ใช้งานกันไปแต่มีแล้วเราต้องใช้งานหน้าจอเป็นดิจิตอล100% ไม่ยากในการศึกษาและสิ่งที่น่าสนใจในเจ้าตัวนี้ก็คือราคาค่าตัวแลดที่ผมคาดว่ามันไม่ถึงล้านแล้วมันก็น่าสนใจว่ามันวิ่งได้ถึง400กิโลแต่วัสดุอุปกรณ์นะผมว่าตัวท็อปมันให้เนี่ยให้มาดีกว่านะมันให้มัดีกว่าแต่ฟังกช์ชันที่ผมเรียนได้ซ้าครับขึ้นมาเยียบเบรกคือพร้อม พร้อมที่จะทํางานไม่มีปุ่มพุ s สต t a r t ต้องไปเรียนรู้กับเขาเดี๋ยววันที่เราลองขับเราจะมาอธิบายกันอีกครั้งนะครับว่าฟังก์ชันการทํางานเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะมารวนเราใหญ่เลยนะครับเออให้มาโอเคไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับทานผู้ชมครับวันนี้ให้มาดูกันแบบคร่าวๆนะครับกับเจ้า Ora ่า o ู๊ดแคในรุ่น400 Pro ปตัวนี้รุ่นรองท็อปนะสรุปครับรถคันนี้น่าใช้หรือไม่น่าใช้ครับ สนับสนุนโดยเคลียร์กว่าเข้มกว่าต้องฟิลม์มไฮคูเซรามิกแบล็คและนี่แหละครับทนผู่ชมครับกับการพาชมรอบคันน้าของเจ้า โอ a g ากูดแคทั้งในรุ่นท็อปที่สุดคือในรุ่น500 u l อ r a ันตรและรุ่นรองท็อปคือ400 Pro ปทั้ง2รุ่นนี้แน่นอนครับมีความต่างในเรื่องของเรชระยะทางคันนี้500กิโลต่อการชาร์จหครั้งคันนู้น4 0 0กิโลต่อการชาร์จหครั้งถามว่าในวันนี้รถคันนี้น่าใช้หรือเปล่ารถไฟฟ้าคันแรกของเกรดวอลมอเตอร์ในบ้านเราในแบรนด์โอราน่าใช้หรือเปล่าต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าถ้าดูตามสเปคถ้าดูตามราคาน่าสนใจ แต่ขอลองขับก่อนว่ารถคันนี้ให้ฟิลลิ่งความเป็นรถไฟฟ้าในรูปแบบไหนความสนุกในการขับขี่เป็นอย่างไรออปชันที่ให้มาใช้งานจริงแล้วสเสถียรมากน้อยแค่ไหนตรงจุดนี้เรายังบอกไม่ได้ว่าโอราก o คูดแคจะมีอนาคตที่ดีหรือเปล่าในบ้านเราในเรื่องราคารอวันที่29ในเรื่องการลองขับสัปดาห์หน้าได้รู้กันและสุดท้ายประสิทธิภาพของรถฟิลลิ่งการลองขับและราคาจะลงตัวมากน้อยแค่ไหนใน ในวันนั้นเราจะรู้ครับว่าเจ้าโอรา o กูดแคทคันนี้ขับดีน่าใช้ราคาสมเหตุสมผลหรือเปล่า500กิโลเมตรวิ่งจริงได้เท่าไหร่400กิโลเมตรวิ่งจริงได้เท่าไหร่จะเป็นแค่ราคาคุยตามสเปคหรือใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้ การชาร์จไฟเป็นอย่างไรความเสถียรของระบบต่างๆของรถคันนี้เป็นอย่างไรยังคงน่าเชื่อถือหรือเปล่าเวลาต้องเป็นเครื่องพิสูจน์ของ Aura Good Cat ของรถไฟฟ้าและแบรนด์เกรดวอ a l l เตอร์ในบ้านเราว่าจะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และทางออโตไลท์ไทยแลนด์นะครับจะไปลอขับในสัปดาห์หน้าและจะนําผลการลอขับมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบกันว่าจะรถคันนี้ใช้งานจริงเป็นอย่างไรครับสรุกสนานหรือเปล่าความเร็วสูงสุด152กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อใช้งานจริง สนุกสนานมากน้อยแค่ไหน500กิโลวิ่งจริงๆดูซิอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่เท่าไหร่ใช่500กิโลหรือเปล่าสัปดาห์หน้ารู้กันแล้ววันนั้นผมจะมาสรุปให้แ็นๆได้รับทราบครับว่าเจ้าโอ a า o o กูดแคคันนี้น่าใช้หรือไม่น่าใช้คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าวัาสดุอุปกรณ์ที่อยู่ภายในที่เราเห็นว่าสวย หรือไม่สวยใช้งานจริงๆนั่งแล้วเป็นอย่างไรบรรทุกผู้โดยสารแล้วสบายหรือไม่สบายสัปดาห์หน้ารู้กันครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เวลาในการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกาลังใจกับผมนะครับวันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสัปดาห์หน้ารู้กันครับโอลารูดแคทดีหรือไม่ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ